หยุดนะเว้ยขอปั่นหน่อย เฮ้ย ตูม
เรียบร้อย
เสื้อใส่อะไรดีอะอ่ะนม ใส่นม โหย
ระวังข้างหน้าลื่นนะเว้ย
ไม่มีทางหรอกครับคุณต๊อด เฮ้ยแบกไม่อยู่เฮ้ย เป็นไงครับผมปั่นวิบากลุยน้ำ
โอ้ทำเป็นเท่
เฮ้ยเด้งไปปั่นในน้ำอ่ะระวังลื่นนะเพราะมันมีตะไคร่ แปง เอ็งเล่นอะไรอ่ะ
ดอกหญ้า ขอมอบดอกหญ้าในสวนข้าจะไปให้สาวเว้ย
โอ้ยสาวที่ไหนชอบดอกหญ้าเขาชอบดอกกุหลาบเว้ยมั่ว
เป็นไงล่ะเพื่อน
ดูมันไม่หยุดนะ
เฮ้ยเวลาเบรกเดี๋ยวก็ลื่นหัวทิ่มระวังนะเว้ย
ระวังข้างหน้าลื่นนะเว้ย
ไม่มีทางหรอกครับคุณต๊อด เฮ้ยแบกไม่อยู่ เฮ้ย โอ้ยช่วยผมด้วย
พี่ต๊อดบอกน้องเด้งแล้วไงว่าอย่าไปทะลึ่งตรงโน้นมันลื่นสมน้ำหน้า
อ่ะต๊อดมงกุฎดอกหญ้า
โอ้ยนี่ก็อะไรกันไม่รู้
จะช่วยเพื่อนเร็วต๊อดไป
ไปไปไป
โอ้ย
ไปดิไป
แดงพวกข้ามาแล้วเว้ย
เตือนแล้วก็ไม่ฟัง
เป็นไงบ้างเพื่อน
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
โอ้ยนี่ก็หัวเราะอยู่ได้
ก็เตือนมันแล้วมันไม่ฟังอ่ะถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะเพื่อนรัก
โอ้ยเจ็บไปหมด
ถ้าคุณล้มได้สวยมากเอาไป10 คะแนน สื่อมวลชนถ่ายรูปหน่อยครับ
ล้มท่าสวย
หลังอย่าหาทำนะเว้ยจุดไหนที่มันเปียกน้ำอ่ะมันลื่นอันตราย
เข้าใจไหม
แม่หนูอยากได้จักรยาน ซื้อให้หน่อยแน่จะเอาไปปั่นแถวบ้านคันละไม่กี่บาทหรอก โอ้ยก็รู้อยู่ว่านาปีนี้ไม่ค่อยดี ก็ไม่ได้อยากจะหาภาระให้แม่เพิ่มแค่อยากได้จักรยาน ด่าเป็นปืน M16 เลยรัวเหลือเกิน แม่ไม่เข้าใจเลย
นางเป็ดเป็นไรอะ หาไส้เดือนกินอยู่เหรอ
เออดีมีโปรตีนเฮ้ยจะบ้าเหรอ คนนะไม่ใช่ปลาหมึก
ปลาหมึกเขาไม่กินไส้เดือน
แล้วปลาอะไรกินอ่ะ
ปลาทู
โอ๊ยปลาทูมันอยู่ในทะเล
ริ้วเหรอ เอ็งก็พูดไม่คิดนะปลาสลิดเว้ย
เออดีเอาไปทอดแล้วเอาไปยำสามรสจะบ้าเหรอข้าไม่ได้เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มนะเว้ย
แล้วเอ็งเศร้าอะไรอะหาแมลงกินเหรอ
โอ๊ยหยุดเปรียบเทียบว่าข้าเป็นตัวอะไรสักทีได้ไหมเห็นแล้วทุเรศ เซ็งว่ะมีแต่พวกเองที่เข้าใจอะแบ่งกันกิน แกะเป็นเปล่าน้องสามอะ
ไม่เป็นอะ
งั้นเปลี่ยนกัน มองงี้แกะไม่เป็นใช่ไหม ชีวิตก็เศร้าไม่ได้จักรยาน เฮ้อ ทำอะไรกันเป็นบ้างเนี่ยเฮ้ย
ข้าไม่ใช่เป็ดนี่ที่ว่ายน้ำได้ บินได้แต่ก็ไม่เก่งสักอย่าง
นี่มันด่าหรือมันชมคะเนี่ยท่านผู้ชม แม่ไม่เข้าใจนิสอยากได้จักรยานเอามาปั่นเล่นน่ะ
แม่เองไม่ซื้อให้หรอก ยุคนี้ต้องประหยัดจำไว้นะนางเป็ด จำไว้นะนางเป็ด
เฮ้ยเจ้านก โอ้ยนกค่ะ
วันนี้เราจะไปกินอะไรดีครับพักพวก
เออสเต็กดีกว่า มีร้านมาเปิดใหม่หน้าปากซอย ไปดิ ไปกัน
รอคุณแปงก่อนปั่นจักรยานเล่นอยู่ตรงนู้นน่ะ
โดเน่ลงเนิน ไม่มีวันได้หรอก
เฮ้ยนั่นไงจักรยาน
เฮ้ยอย่าโดดไป
หยุดนะเว้ยขอปั่นหน่อย
เฮ้ย
ตูม
เรียบร้อย โอ๊ยจะโดดมาขวางทำไมเนี่ย
แค่อยากปั่นจักรยาน
ขอดีๆดิ
ตูม
ตูมนางเป็ดเรียบร้อย
เฮ้ยจะย้อยเย้ยทำไมล่ะ
โอ้ย
มาช่วยดึงก่อนไหม
แล้วพี่ล่ะน้องอีตา ปล่อยพี่นั่งโดดเดี่ยวเดียวดายตรงนี้เหรอ
อ่ะฝากหน่อย อ่ะลุกขึ้นมาค่ะพี่ต๊อด
โอ๊ยเจ็บใจนี่พี่แป๋ง บอกเพื่อนน้องนะอย่าทำแบบนี้อีกมันเจ็บตัว
มันโง่ค่ะอย่าไปถือสามันเลย โอ๊ย
คนดีๆที่ไหนเขาไปขวางจักรยานตอนเขาปั่นมาเร็วๆใช่ไหม
โง่
ต้องขอโทษอีกทีด้วยนะคะพี่ตอสโอ้ยพี่แป๋งเจ็บตัวไม่เท่าไหร่เจ็บใจมากกว่า
เรียกพี่เหรอจ้าน้อง
จะแหล่นหน้ามาเชียวนะเพื่อนพี่มาแล้วหนูไปละเอ้าเอ็งเนี่ยตัวขัดจริงๆเลย
เมื่อกี้ เห็นนอนเล่นอยู่ตรงเนี้ยทำอะไรอ่ะ
คนบ้าอะไรมานอนเล่นตรงนี้พื้นร้อนๆข้าล้มโอ้ยข้าเจ็บอะตอน
เรื่องของเองปากดีป้ากินเต็ก
เฮ้ยรอข้าด้วย เจ็บไหมเพ่อ
เอ็งไม่หาที่ที่มันดีกว่านี้ให้ข้าหรอ
ก็ยืนใต้ต้นไม้ไงมันล่มจะไปยืนกลางแดดหรือไง
เผื่อจะอูนจะอีล่วงลงมาโดนหัวน่องทำไงอะ
โอ้ยจินตนาการเยอะ
อย่านะเฮ้ยอย่าล่วงลงมา
นางเป็ดขี้กลัว
แล้วริ้วล้อไปไหนอะ
ไปเอาออกแกเฮลมาให้เองฉีดน่ะ
อุ้ย โอ้ยลมแรงกิ่งไม้ร่วงเลยดีนะหล่นใส่ไหลไม่ได้ตกใส่กระบาลอ่ะ
ไม่ใช่กระบาลข้านี่
เฮ้ยพูดงี้ได้ไงอะ
มีอะไรเปล่านางเป็ด
เฮ้ยข้าขอโทษเองช็อตเลยเหรอไปรอริ้วล้อตรงนู้นกัน นั่งตรงนี้แหละกิ่งไม้ไม่ตกแน่นอน
มาแล้วเพื่อนสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์ไปเอาที่บ้านมา มือเปื้อนตรงไหนที่ลงเมื่อกี้
โอ้ย
ยืนขึ้น หลับตาด้วย หันหน้ามา
ริ้วล้อเมื่อกี้กิ่งไม้ขนาดนี้หล่นใส่หัวค่ะ
อย่าไปเชื่อมันอันแค่เนี้ยนิดเดียวเองได้หล่นใส่หลังด้วย
ตัวเนี้ยชอบพูดเกินเลยข้ารู้ดี
หวังว่าจะไม่มีอะไรหล่นลงมาแล้วนะ
คนชั่วอย่างเองอะ
นั่งตรงไหน
เดี๋ยวก็โดนฟ้าดินลงโทษ
โอ้ยพักสายตาแป๊บ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเต็มกระบาลเลย
บอกแล้ว
นั่งตรงไหนก็โดนฟ้าดินลงโทษ
หัวเราะนักใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะลงทันพวกเอง
โอ้ยกระทืบมาได้
อย่างนี้ต้องตามไปกระทืบมันแต่ก่อนอื่น
อะไรอ่ะ
ขาสกปรกต้องพ่นแอลกอฮอล์ ขามา สะอาดไปได้
ได้ไมค์มาใหม่ต้องร้องน้อย ฮัลโหล test สวัสดีเพื่อนๆเฮ้ยตอบกันมาหน่อยดีทำไมเงียบเหงาอย่างนี้
กายอยู่เป้าแม่ให้เอาของมาให้ เอ๊ะทำไมเงียบ
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับกายชายแคทเกมวันนี้เราจะไปเดินหา
อ่ะ นี่เจลแอลกอฮอล์
เจลแอลกอฮอล์เฮ้ย เล่นสเคลิ้มหมดเลย
โอ้ยเคลิมเว้ย เคลิมบ้านเองดิ
ตอนนี้เรากำลังจะอุ้มคนไปหา
เจล
เจลเฮ้ยจะอุ้มไปทำไมหาเจลไปหาหมอดิ เข้ามาในห้องแล้วไม่พบคุณหมอพบแต่
เจล
เจลเฮ้ยไปนั่งตรงนู้นเลยนะเจลเจลอยู่นั่นแหละเสียสมาธิ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์นะครับเรากำลังจะนำ
เจล
เจลไปเอ็กซเรย์เฮ้ย ไปเล่นกับพัดลมเลย
เสียงดัง พร้อมอยู่เปล่า
อยู่เข้ามาเลย
เขาเอาแอลกอฮอล์มาแจกเราเลยเอามาให้
ชุดนี้ไม่ค่อยเท่เลยเปลี่ยนมาดีกว่าใส่อะไรดีน่า
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เฮ้ยอ้วน
ไม่พูดถึงจะให้แอลกอฮอล์
ก็วางไว้สิ
นี่เหรอ
เสื้อใส่อะไรดีอะ
อ่ะนม
ใส่นมโหย วันนี้ผมจะเล่นรู้เรื่องไหมครับเนี่ยใส่กางเกงสีอะไรดีอะ
สีดำ
สีดำเฮ้ย
พูดถึงเสื้อยำโล
นี่ไงสีดำ
เพื่อนๆครับตอนนี้เรากำลังจะไป
กินข้าวยัง
ร้านข้าวเอ้ยไปนั่งรวมกันตรงนู้นเลย แคทไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยวุ่นวายจริงๆเลยเอาครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไป
สวนสนุก
ใช่ไปเล่นม้าหมุนสนุกดีจะบ้าเหรอ เงียบไปเลยนะสองตัว
เอาน้ำอะไรมายำโล
เจล
โอ้ยเจลที่ไหน ถ้าเจลอ่ะมันต้องเป็นน้ำนืดๆแอลกอฮอล์ต้องสีฟ้าสิ
แอลกอฮอล์ โอ้ยอ่านฉลากสิอ้วน
นี่ไงชัดเลยห้ามรับประทานห้ามถูกับผิวหนังเขาให้ถูโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ต่างๆไม่ให้ใช้กับคน
ไม่รู้แม่ให้เอามาให้
อ่านเข้าไปสิมีตาเปล่า
มี
เอามาให้เขาใช้อ่ะอธิบายด้วย กลับแล้ว
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ย เฮ้ยทำไรเนี่ยอ้วน
พูดมากขอจะหนึ่งหนัก
เฮ้ยเอาไปฉีดอุปกรณ์น่ะ
โอ้ยทำไรให้
พูดมากเอาไปหนึ่งตุ้ง
สนุกไหมครับหนังสั้นตอน
อันตรายนอกบ้าน EP 12
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะครับ
กิ่งไม้ร่วงใส่หัวใคร
ใครอ่ะ
ไม่รู้
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ